สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ ส่งงานลูกค้านะครับเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับ เดี๋ยวจะจบลายไหนเดี๋ยวตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมาดูพร้อมกันเลยครับ ครับในส่วนของล้อยางที่ลูกค้ามาจบที่ร้านก้องล้อซิ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ตัวนี้ Protect N นะครับ ตัวนี้เป็นงาน D-i LS นะครับเงาเงาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ซีรีส์ยางนะครับ ด้านหน้านะครับเป็น 245 นะครับ 245 45 R18 นะครับ ตัวนี้เป็นยางซูแม็กลาย AD08 นะครับลายไฟนะครับ ตัวนี้กำลังขายดีมากเลยนะครับที่ร้านนะ ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ล้อด้านหน้ากว้าง 9.5 ครับ ด้านหลังกว้าง 10.5 นะครับแต่ดูลายยางนะครับผม โอ้โหอย่างสวยเลยครับ ก็ชุดนี้จบอยู่ที่ 22,000ครับ 22,000พร้อมของแถมเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีของแถมก็จะเป็นน็อตสีนะครับ น็อตสี 24 ตัวนะครับ แล้วก็มีปลอกกันสั่นหนึ่งคู่ จุ๊บลมเลดนะครับตอนนี้ แถมจุ๊บลมเลดหนึ่ง แถมจุ๊บลมเลดนะครับ 4 ตัวเลยนะครับผม แล้วก็มีครอบเบรกหนึ่งคู่นะครับ ครับตามมาดูล้อหลังนะครับผมล้อหลังก็กว้างตัวนี้10.5 นะครับ ขนาดยางนะครับผมก็จะเป็น 275 40 R18 ครับ ตัวนี้ลายไฟนะครับสวยมากนะครับซูแม็กลายไฟบอกเลยครับ เข้ากับล้อ D-i LS นี่ครับสวยมากเลยนะครับ ก็ โอ้โห ล้นกำลังดีเลยนะครับ ตัวนี้บอกเลยเชฟ มาจัดล้อนะครับ ก่อนหน้านี้พี่เขาใส่เป็นล้อขอบ 18 มาเป็นล้อ RPF1 นะครับ เดี๋ยวตามมาดูล้อเทิร์นนะครับ ตัวนี้ล้อเทิร์นนะครับที่เขาใส่เป็นล้อRPF1 มา ตอนนี้อยากได้เป็นเงาเงาฉ่ำๆนะครับ ก็มาที่นี่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีจบให้แน่นอนครับ ก็ขึ้น เดี๋ยวมาเทียบนะครับว่าล้อเดิมกับล้อใหม่เป็นยังไง นี่ครับล้อเดิมพี่เขาใส่มาเป็น RPF1 นะครับ พอใส่มาเป็นเวลตัวนี้โห รถนี่เด่นขึ้นเงาเลยครับล้อเงา เงาตาแตกเลยครับ อย่างขึ้นเลยนะครับผม ก็ชุดนี้นะครับจบอยู่ที่ 22,000ครับล้อพร้อมยาง Protect N นะครับ D-i LS นะครับ พร้อมยาง Sumax 245 275 นะครับ เทิร์นล้อเดิมราคาลงอีกนะครับ เทิร์นล้อเดิมราคาลงอีกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่คิดจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับ ตอนนี้ร้านก้องล้อซิ่งจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 083 769 5438 นะครับ ก็ร้านอยู่บางทรายนะครับ ตรงข้ามแขวงการทางชลบุรีนะครับ มาไม่ถูกไงก็พิมพ์ใน Google Map ได้ครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่ใกล้กับบ้านปีใหม่แล้วครับ เข้ามาใช้บริการกันได้ครับ มาที่นี่ของแถมเพียบนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ